เท่มากครับผม โอ้ยพี่ตูหล่อมากอ่ะ ขอดูอีกรอบได้ไหมอ่ะอีก ยี่สิบเจ็ดรอบก็ไม่พอหรอก แต่ชุดนี้แรงพูดเลยพูดก็พูดว่าก็ว่า สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับฟุกในช่องซีรีส์นี้วันนี้เราจะมี react ATLAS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  นะครับทุกคนกับเพลงเข็ดไหมล่ะ เข็ดไหมล่ะยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคนพยายามไม่ดู spoil ไม่ดู teaser เลยแต่ก็เห็นบ้างแล้วกับ look ที่เขาปล่อยออกมาอะไรนี้มันก็มีความแบบ แต่มันมีความเหมือนกันเจ็ดคนเลยอะรอบเนี้ยเข้าใจป่ะมี mood tone อะไรเงี้ยเหมือนกันหมดเลยต้องมารอดูใน mv ว่า mood tone อาจจะเป็นยังไงเพลงอะไรยังไงคือไม่ฟัง teaser เลยอยากมาว้าวทีเดียวกับตัว mv นะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้รีบไปดูกันกับ ATLAS เข็ดไหมล่ะ mv จ้าไปเลย อันนี้พอเห็นบ้าง แล้วเพลงมาอย่างนี้เลย โชว์สเต็ปเลย
นึกจะมาเธอก็มานึกจะไปก็ไปไม่ลา เห็นฉันเป็นอะไรกันนะ
อุ้ยเพิ่งเห็น muon เมื่อกี้ อุ้ย
ใจยอมเธอมากไป ไม่รู้ว่าคนที่เท่าไร ฉันก็คงจะนำไม่ไหว
ชีเป็นแมว
แปลกนะที่คนนี้ยังทนอยู่ทั้งที่รู้ว่าผลสุดท้ายจะเป็นอย่างไร
ฮะอืมอันนี้แรงเกินคุณนะ โอ้ยอ่ะเสื้อ muon โฟกัสเสื้อ muon ครับผมเมื่อกี้ แล้วเป็นน้องแท็กอะเข้าใจป่ะ แต่ขออีกลุคนึงนะขออีกลุคจึ้งๆได้ไหม โอ้ย มันมีความแบบป๊อปเก่าๆอ่ะ มีความ T-pop เก่าๆอ่ะ อ๋อแล้วเขาก็ตามล่าตามรอยข่วน เท่มากครับผม โอ้ย มันมีโอ้ย โอ้ muon เมื่อกี้เดี๋ยวย้อนกลับไปดูนะครับผมเดี๋ยวเจอกัน โอ้ยน้องแท้แรงนะแล้วเสียงอะไรเงี้ย แต่ชุดนี้แรงพูดเลยพูดก็พูดว่าก็ว่า เอ้ยแต่ว่าเออ mv ก็มีความน่ารักอ่ะ เหมือนจะแรงแต่ก็ยังมีความน่ารักซ่อนอยู่อ่ะ แต่นี้แรง
เคยสงสารใจตัวเองหรือเปล่า
อืม ภูมิเปิดฉากอ่ะ
ฉันจะเก่านี่ฉันโง่หรือเปล่าไม่เคยจำน้อง
อันเนี้ยแรงเกินเหมือนเสื้อสั้นกว่าเพื่อนแต่ไม่นี่ ขออีกลุคจึ้งๆ
คนยิ่งทำไม่ใช่ว่าเขาจะเห็นค่า ต้องเสียน้ำตาเท่าไรจำเอาไว้จำและจำเอาไว้ ไม่ได้รับความเห็นใจ
มีอีกลุคนึงแต่ว่าไม่จึ้งมากแต่ว่าได้อยู่ ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์ โอ้ยภูมิกี่ภูมิน่ารักปะแก โอวินเท่ว่ะ อะไรแบบนี้ อะไรแบบนี้ เคย ทู เค มาก ชุดนี้ด้วยยิ่งชุดนี้อีกอ่ะ โอ้โอ้ยอ้อน อ้อน อ้อนน่ะ อ๋อแล้วเขาเป็นโดนขังแทน แล้วเขาโดนขังแทน เคยมีความเป็นแบบป๊อปเก่าๆอ่ะเออเป็นความ T-pop แบบเก่าๆนิดนึงอ่ะเข้าใจไหมรู้สึกว่าถ้าเต้นจะดูแบบบางทีจะรู้สึกว่าแอบแรงไปกับ beat อะไรเงี้ยเพราะด้วยความที่ beat มันไม่ได้หนักไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเต้นอาจจะดูแรงนำเพลงเกินไปสักเกินไปสักนิดบางทีก็หลายนิดไปนิดนึงเพราะ beat มันจะดูมีความแบบก็ไม่ได้เร็วมากขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้หนักมากขนาดนั้นเป็นเพลงแบบเออเป็นเพลงเก่าๆ beat เก่าๆอ่ะมันจะเป็นแนวเงี้ยมีความเรโทรอยู่อ่ะ ขอเริ่มดูใหม่เดี๋ยวขอบกอสักนิดนึง อ่านี้ได้กับเพลงอะไรแบบนี้ เออแต่มันก็มีความเท่อะ
จะมาเธอก็มา จะไปก็ไปไม่ลา
เอาจริงป้าไม่ได้ฟังเนื้อเพลงเลย
ฉันเป็นอะไรกันแน่
อันนี้ขอดู muon สักนิดนึง คือจะอยู่ข้างหลังแต่ว่าแรงมาก ขอดูอ้อนหน่อย หลายหน่อยเลย
จะไปก็ไปไม่ลา เห็นฉันเป็นอะไรกันแน่
เนี่ยเรามีลูกแมวนะ อืมเฮ้ยอันนี้ขนมเขาเป็น ATLAS ด้วยป่ะน่ะใช่ป่ะ คือของอะไรอ่ะสปอนเขาเหรอสปอนเข้าป่ะ แต่มุมนี้เท่นะนี่แอบชอบลุคนี้นะ อันนี้แอบงงเหมือนกันซีนนี้อันนี้แอบงงนะส่วนตัวแอบงงเหมือนกัน เออเห็นปะบางบางท่ามันดูแบบไอ้นี่ไปหน่อย เพราะเพลงมันไม่ได้เร็วเลยนะ ลุคนี้ดี mood tone อะไรงี้ได้ เออแต่ว่าฉันชอบกางเกงยีนเนี่ย โอ้ยพี่ตูหล่อมากอ่ะขอดูอีกรอบได้ไหมอ่ะอีก ยี่สิบเจ็ดรอบก็ไม่พอหรอก อีกทีอีกทีอีกที สรุปน่าชอบลุคนี้แหละ หล่อมาก erwin ชอบเสียง erwin นะกับการร้องอะไรอย่างนั้นอะเมื่อกี้เนี่ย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  เนี่ยน้องเราอ่ะ มันก็มีความ beat หนักด้วยอะไรด้วยอ่ะโอ้ยหล่อมาก ถูก มันหล่อมาก ตามรอยตามรอย อ่า เอาเพลงแบบมารวมๆด้วยเพลงมีโลเลเบาๆอ่ะ มุมเนี้ยหล่อมากทุกคนเอาจริง มุมเนี้ยหล่อจริงมุมชุดขาวอ่ะ ชอบส่วนตัว หุ่นไหนหล่อมากออกมาแบบจึ้งๆ มีมุมปากกระดก หล่อมาก
แค่เดียวแค่ที่เดียวเดี๋ยวก็หายเจ็บซ้ำๆใจมันช้ำคงไม่หาย
เนี่ยมุมปากยกด้วย อันนี้แรงมาก แล้วผมทรงนี้หล่อมากเลยอ่ะ อันนี้น่ารักซีนเนี้ยซีนคู่ด้วยแหละ เออแต่คือมันจะมีความแรงแต่ก็ยังมีความน่ารักซ่อนอยู่เห็นปะเป็นดาบแต่ว่ามีแบบไอ้นี่ออกมา เป็นขน เป็นของเล่นแมวอะไรเงี้ยอืมอันนี้แรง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 เท่านี้ดีด้วยเสียง muon ขอฟังหน่อย เนี่ยภูมิ โอ้ย เนี่ยแล้วมันจะให้มองภูมิได้ไงก็ได้ไม่ข้างหลังเป็นพี่จูอ่ะ
เราแผลเดิมยังไม่ทันจะเก่า
ยังมีอ้อนอีกอ่ะ แวบๆมา
ทันจะเก่านี่ฉันโง่หรือเปล่าไม่เคยจำเนาะเรา
หล่ออ่ะ
แค่บ้างไหมหัวใจ
อ๋ออันนี้เป็นแบบคาร์บอนด้วย เป็นเรื่องของเล่นอ่ะ
คนยิ่งทำไม่ใช่ว่าเขาจะเห็นค่า ต้องเสียน้ำตาเท่าไรจำเอาไว้จำและจำเอาไว้ ไม่เธอรู้ความเห็นใจ
เขาเต้น perform ฉ่ำกันอยู่เนาะ นี่อะไรแบบนี้ แต่อันนี้เป็นลุคแบบ วาย ทู เค เลย โอ้ยอันเนี้ยน่ารักจริงๆ แล้วทำไมถึงมันเป็นหน้าภูมิแต่ว่าทำถูก โอ้ยไหนหล่อมากตอนนี้ชุดนี้หล่อเอาจริงชุดนี้ก็หล่ออยู่ ส่งหลายคนอยู่ โอ้แต่ว่าชอบเสียง erwin ท่อนนี้อ่ะ น้อเราอ่ะ พี่จูหล่ออ่ะ ขอดูท่อน ขอดูซีนจบสักนิดนึง ก็ถึงอยู่ถึงถึงถึง ถ้าชอบลุคเหรอ ชอบลุค ไหน พี่จูอะไรอย่างเงี้ย เออ feel นั้นอะเนี่ยมันมีความแบบว่าโอเคอะเข้าใจว่าเสื้อสั้นเสื้อพอดีตัวอะไรเงี้ยเป็นสไตล์ ของเพลงนี้เลยแหละ ทั้งหมดเลยแหละ ศพโดนขังไปโอ้ยเท่นะ mv ก็คือไม่ได้อยู่ในกล่องเฉยๆอะยังมีความเป็นซีนออกมาข้างนอก มีซีนวิ่งตึกร้าง มีเรื่องมีราวอะไรแบบนี้นะ ยังไม่รู้เนื้อหาอะไร <laughs> ฉันดูแต่ mv ขอโทษจริงๆ แต่ว่าเพลงอะ beat มันจะเป็นแบบว่า slow slow ไม่ได้ dance มาก ไม่ได้ dance แรงขนาดนั้น beat ไม่ได้หนักอะไรขนาดนั้น ก็เลยรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นป๊อปยุคเก่าๆสักนิดนึงอะไรแบบนั้นนะครับทุกคน แล้วก็ด้วยเสื้อผ้าด้วยธีมที่เขาทำมาด้วยแหละ มันก็เลยดูแบบมีความแบบเสื้อสั้นแบบแอบ crop นิดนึงอะไรเงี้ย มันก็เลยนึกถึงยุคเก่าๆนิดนึงที่แบบต้องใส่ วาย ทู เค ใส่เสื้อพอดีตัวอะไรเงี้ยนะครับทุกคน แล้วพอลุคสุดท้ายเป็นแบบแนวนั้นเลยของพี่จูชัดเลยเสื้อแขนอยู่แค่นี้นะครับทุกคน crop พอดีตัวนะครับทุกคนประมาณนั้นประมาณนี้ แต่พี่จูหล่อมาก คือไม่รู้ว่าจะมองอะไรยังไง แล้วคือเซตที่เป็นสีดำที่เป็นแบบ teaser ปล่อยออกมาอะไรเงี้ย คือแรงเกิน แต่ว่าคือข้างล่างเขาก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมจะเหมือนจะเหมือนแค่เสื้อ แต่ว่ากางเกงยีนข้างล่างก็ไม่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าโดยภาพรวมแล้วนะ นี่รู้สึกว่าซีนนั้นน่ะหล่อ เสื้อขาว ซีนเสื้อขาวอาจจะหล่อสำหรับนี่นะ แล้วรู้สึกว่ามุมที่เสยขึ้นไปอ่ะ แล้วน้องแบบมองล่างแล้วเล่นกล้องร้องอะไรเงี้ย คือชอบลุคนั้น ลุคเสื้อขาวกางเกงยีนอะไรเงี้ยแล้วคือแต่ละคนก็คือดีมากพี่จูก็คือขาวมากเปิดผมเปิดหน้าอะไรเงี้ยก็คือดีถ้าภาพรวมทั้งหมดหลายๆลุคสามลุคที่ผ่านมาชอบลุคชุดขาวเพราะว่ามันเป็นแบบว่าธีมเดียวกันยังแบบขาวเสื้อขาวกางเกงยีนเหมือนกันแต่ว่าแขนเสื้อไม่เหมือนกันแล้วลุคมันดูไปด้วยกันแต่ว่าพอลุคเสื้อดำอ่ะมันเหมือนกันหมดเลยแล้วก็มีท่าที่งงๆนิดนึงท่าที่ฟุกบอกว่าฟุกงงอืมฟุกก็ยังงงอยู่คือเออมันเออนั่นแหละงงแล้วก็ตัดมาเป็นไอ้นี่เนาะเป็นธีมแดงเป็น feel อะไรงั้นไปนะครับทุกคนยีนดำแดงอะไรอย่างงี้เป็น feel อย่างนั้นอันนี้ก็จะเป็นลุคแบบแตกต่างแต่ก็ยังดูมาด้วยกันด้วยสีโทนสีอะไรเงี้ยแล้วก็ดูเป็นแบบโอเคมีกางเกงหนังบ้างอะไรบ้างเสื้อแขนยาวเสื้อ crop อะไรอย่างงี้บ้างนะครับทุกคนเป็น feel แบบนั้นไปแต่ถามว่าโดนใจไหมฉันแอบยังงงๆอยู่ต้องขอไปฟังแยกก่อนแต่ว่า mv นี่รู้สึกว่าโอเคดีขึ้นไม่ได้รู้สึกว่าอยู่ในกล่องไม่ได้อยู่ในสตูดิโออะไรบ่อยขนาดนั้นก็ยังดูมีหลายซีนมีหลายฉากมีแบบมีคนอยู่ใน mv บ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะครับทุกคนโอเคประมาณนั้นประมาณนี้ฝากผลงานของน้องๆด้วย ATLAS กับเพลงเข็ดไหมล่ะไปฟังได้ฟุกไปลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกด subscribe ฟุกด้วยกดกระดิ่งไว้ด้วยอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันนี้ไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
เข็ดบ้างไหมหัวใจที่โดนเธอทำร้ายจะไม่จำจะไม่โดนเธอซ้ำเท่าไรใจแทบจะสลาย